นี่รางเราจะเทให้ลูกค้าจนเต็มรางเลยนะคะ ถึงกำแพงเลยนะคะราง นี่ตัวประตูของเรานะคะ ลูกล้อบังคับตัวนี้ใช้เป็นพลาสติกแบบหนานะคะ จะได้ไม่เข้าสนิมนะคะ เหล็กตัวนี้จะโค้งลงมานะคะ เหล็กตัวรับประตูจะโค้งลงมาถึงพื้นเลยนะคะ ล้อของเราจะใช้เป็นล้อคู่อย่างดีค่ะ เหล็กใช้เป็นเหล็กกล่องขนาด3 นิ้วนะคะ มือจับเชื่อมให้แบบดีค่ะ พร้อมหูช้างที่ล็อกประตู มีตัวประคองประตู ประตูไหลลื่นดีนะคะ ผลักมือเดียวไปเลยค่ะ ไม้ของเราจะใช้เป็นไม้แบบหนาเลยนะคะ ไม้ใช้เป็นไม้แบบหนาอย่างดีของไม้รั้วค่ะ กาเพชรอย่างดีค่ะ เหล็กตัวโครงใช้เป็นเหล็กแบบหนานะคะ เหล็กหนาเหล็กใหญ่นะคะ ไม่ใช่เหล็กเล็กๆนะคะ ลูกค้าบอกต้องการ2 เส้นจัดให้ค่ะ ล้อใช้เป็นล้อคู่แบบดีค่ะ ไม่มีเข้าสนิมนะคะ รางเป็นรางฉากนะคะ ตัวนี้รางรุ่นใหม่นะคะ จะไม่มีเหล็กกลมอยู่ตรงรางนะคะ ของเราจะเป็นรางฉากใช้ล้อฉากทั้งหมดนะคะ ประตูหน้าบ้านจะเป็นหูช้างนะคะ เพราะว่า ทางเข้าบ้านมันจะเป็นถนนเป็นซอยแคบนะคะ เลี้ยวเข้าบ้านยากเราก็ต้องทำหักมุมเข้าให้นะคะ เป็นหูช้าง ตัวนี้เป็นงานก่อโชว์ค่ะ ก่ออีช่องลมโชว์นะคะ ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับใส่ระแนงนะคะ ลูกค้า เพื่อลูกค้าอยากใส่ระแนงนะคะ ถ้าต้องการทึบก็จะเป็น1.60 เมตรนะคะ ตัวนี้เหลือหัวเสาโผล่อยู่ที่60 ถึง 70 เซนนะคะ เพราะว่าใช้เสาสูงตัวนี้